สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำระบบ teleport กันนะครับ หรือระบบ วาร์ป นั่นเอง ก็คือเมื่อผู้เล่นเดินเข้าไปในพื้นที่ที่กำหนดไว้นะครับ มันก็จะ teleport ผู้เล่นของเราเนี่ยไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งที่เรากำหนดไว้นะครับ ประมาณนี้ เริ่มแรกนะครับ เราจะสร้างโฟลเดอร์ก่อน ตั้งชื่อว่า ที พี แล้วกัน teleport อ่ะ เข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นเราจะสร้าง blueprint class นะครับ ตั้งชื่อว่า ที พี block ครับ อ่ะ แล้วเราจะสร้างอีกอันหนึ่งครับ ตั้งชื่อว่า to actor ครับ อ่ะ เราจะเข้าไปใน to actor ก่อนนะครับ ซ้ายบนครับตรงนี้ add ครับ เราจะพิมพ์ว่า arrow ครับ ตัวนี้ครับ อ่ะ จะได้หน้าตานี้มา เราทำการ compile save แล้วก็ปิดไปเลยครับ ต่อมาเราจะเข้าไปที่ ที พี block นะครับ อ่ะ ตรงนี้ครับ add เราจะเพิ่มบล็อกให้มัน ตัวนี้ครับ อ่ะ ต่อมาผมจะเพิ่มพื้นให้มันหน่อยหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ครับ ต่อมากดที่บล็อกครับ คลิกขวา อันนี้ครับ begin overlap ครับ กดเข้าไปเลย แล้วมันจะพามาหน้านี้ครับ ต่อมาตรงส่วนข้างบนนี้ครับ ลากออกมาแล้วพิมพ์ว่า blank ครับ ตัวนี้ครับ ต่อมาสีฟ้าช่องที่สองครับ ลากออกมา พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับครับ ตัวนี้ ช่องล่างครับ ลากออกมา พิมพ์ว่า get player character ตัวนี้ครับ อ่า เอาตรงเท่ากับนี้ครับ ไปต่อกับ blank ต่อมาครับ ตรง true นี่ลากออกมาครับ พิมพ์ว่า teleport ครับ ตัวนี้ครับ target ตรงนี้ครับ ลากออกมาพิมพ์ว่า get player character ตัวนี้ครับ ต่อมาครับ ซ้ายมือล่าง เราจะกดบวกตรง variable ครับ อ่ะ เราตั้งชื่อว่า to actor ครับ ตัวนี้ครับ ต่อมาตรงนี้ครับ กดเข้าไปแล้วพิมพ์ว่า to actor ครับ อ่ะตรงนี้ที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะ เราทำการเปิดตาให้มันครับตรงนี้ อ่ะ ต่อมาครับ ลาก to actor มาวางไว้ เลือกเป็น get ครับ ลากออกมาจาก to actor ครับ พิมพ์ว่า get actor location ตัวนี้ครับ แล้วก็ลากออกมาอีกตัวครับ พิมพ์ว่า get actor rotation ตัวนี้ครับ อ่า ต่อมาจาก get actor location ครับ ลากออกมาแล้วพิมพ์บวกครับ ตัวนี้ครับ อ่า ตรงแกน Z นี่ครับ เราจะใส่ไปสัก หนึ่งร้อย หลังจากนั้นครับ เราจะมาต่อเข้ากับ teleport ครับ อ่า แล้วก็ get actor location ครับ ก็เอามาต่อเหมือนกัน หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาครับ เรา compile save หลังจากนั้นกลับไปที่ map ครับ ต่อมานะครับ เราจะเอา to actor ครับ มาวางไว้ตำแหน่งที่เราอยากให้ player มัน teleport ไปนะครับ คือผมจะวางไว้ตรงนี้ อ่ะ หันหน่อยหนึ่ง ต่อมาครับ ที พี box ครับ ก็คือจากจะให้ผู้เล่นเดินไปเหยียบตรงไหนนะครับ แล้วจะ teleport ไปอีกที่หนึ่งก็คือเอาไปวางไว้ครับ ผมจะเอาไว้สักตรงนี้แล้วกัน อ่ะ เมื่อวางเสร็จแล้วครับ ขวามือครับตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ครับที่เราเปิดตาไว้ กดเลือกตรงนี้ครับ อ่ะ แล้วเราจะเอาไปจิ้มตรง to actor ครับ ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ อ่ะ จิ้มเลย ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ อ่ะ ผมจะทำไว้สองอันนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ to actor เอามาวางไว้ อ่ะ ข้างบนนี้ ต่อมา ที พี box อ่ะ เอามาวางไว้ตรงนี้ อ่ะ ต่อมาอีก ขวามือล่าง ตรงส่วนนี้ครับ เอาไปจิ้มตรงจุดที่เราอยากให้มัน teleport ไป อ่ะ ก็คือเมื่อเหยียบบล็อกนี้แล้ว มันก็จะ teleport ผู้เล่นมาตรงนี้ อ่ะ และเมื่อเราเหยียบบล็อกตรงนี้ มันก็จะ teleport ผู้เล่นมาตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วลองกดเล่นดูครับ อ่ะ พอมาถึงปุ๊บ ผมเดินมาเหยียบอันนี้ อ่ะ มันโผล่มาอันนี้แล้ว และเมื่อผมมาเหยียบตรงนี้ มันก็จะพาไปตรงนี้ และระบบนี้ทำงานยังไงนะครับ ขั้นแรกเลย เมื่อผู้เล่นเดินมาเหยียบบล็อกของเรา อ่า มันก็จะถามก่อนว่าสิ่งที่เหยียบเนี่ยใช่ผู้เล่นหรือเปล่า ถ้าใช่ผู้เล่นมันก็จะทำการเริ่มทำการทำงานนะครับ ก็คือการ teleport teleport อะไรอะไรล่ะ teleport ผู้เล่น อ่า teleport ผู้เล่นไปไหน ไปยังตำแหน่ง to actor ก็คือสิ่งนี้นะครับที่เราสร้างไว้ อ่า คือไอ้ลูกศรสีแดงเนี่ยครับ หลังจาก